สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำเด้อมานำเด็กๆพี่น้องเอ้ยจักสิเพิ่นไปกินเพอสิเพิ่นนะ มานำเด็ก
เอามากินมากินกัดเลย
กินเฟอติ
ๆกินเฟอโอ้โห
มากินเฟอ
กัดกัดเลย
มาเด้อมากินเฟอกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาตัดละทรงผมน่ะ
แซ่บแซ่บ เออตัดแล้ว
เห็นให้เด็กน้อยย่าน
ว่าสิได้เด็กน้อยยะ
พี่น้องเขาว่า
เมื่อยเป็นไข้เฮ้ย
อ่าพากันกินเพอ เอาอย่างนะ
กลับมาจากเห็ดเต้าตัวหน่อยแล้วอ้ายเราไข่แตก
บ่
เออ
อืม เห็ดเต้าจนไข่แตกแล้วมันแดด
มาเก็บอันทานเจ้าของอีกบาทนี่เก็บตากแดดนั่นมือมาแล้วก็มาเก็บถ่าน
เจ้าไปเห็ดนะ บ่ โอ้โหมันกระแดดล่ะเออ
อ๋อตัวนั้นนี่แถวห้องเอารถขึ้นนะ
เอา
รู้สึกว่าสิไข่แล้วมื้อแรงนี่นางเอ้ยกูนี่ว่าเออ
เออ
มามื้อแรงก็คานไป
มันยังบ่ทันละปลูกซ้ำหากระปลูกหน้าตรงนี้
พ่อหนูเพื่อนพ่อ ตีแป้น
บางหน้าเนื้อยังไม่ได้ปลูก
ตรงตรงนี้เด้ ตรงนี้ยังบอก
ยัง
แต่ว่าลุงน่ะไปคุดละคู่ก็โอ้บ่ได้ไปดอกลุงเอ้ย
อ่า
ผากบอกไปน้ำพี่นั่นพี่เอ้ยเฮาบ่ได้ไปเด้อ
กัดมากินเลยแม่มากินนี่เนาะ
เอออ่าสวัสดีปะลุงเนี่ยร้อย
มามามา
อืม แซ่บอยู่บ่
เอาลูกมา
โดย
กัดเอ้ยมาพี่
น้องเนยบ่น่ะ
เอออันนี้
แม่นบ่เอ
สบายดีป่ะลุงบ้า
อ แม่นบ่น่ะน้องเนยบ่
น้องเนย
สบายดีป่ะลุง
หืม
เอาลูกเอาเอามา
เด็กๆมากินเพอ ขายดีอยู่บ่อ่ะ
กัดอืมพ่อเด็กขายอยู่
เออ
แล้วละสิเฮ็ดหัวนะ
เอามากินนี่ไม่เห็นหรอนะ
ยัง
หัวตัวนี้นะ
เออ
เอ้าคือว่าจ้างเขา อันซุมนั้นเขา
เขาบ่เฮ็ดซ้ำเขายากเขา
อืมเขาก็ยากน้ำมันเขาเนาะ
แม่น
เห็นฉัน
มาลูกมา
ยามยาก
นี่แม่เห็นไหม
เห็นฉันหน่อยบาบู
กินได้ไม่เพอนะบ่น้อมหายได้ค่ะบ่กินนะมาต้องกินเพอเด้อ
เอากินแม่กินแม่
อืม
กินเลย อันเนยก็บ่ค่อยกินข้าวดอกปลาลุงเอ้ย
ทงทงนี่ก็ยังบ่
ช่วงนี้ปลูกแล้ว
แล้วนะ
แล้วแล้วของเช้านี่
เออ
ยังถึงนั้นมันบ่ยากได้ปลูกกันเนาะ
กับกับ กับตัวมันก็บ่ยากปลูกมันยากเก็บเก็บไม้พวกไอ้เห็ดหอกเห็ดทั่วไปนี่มันสิยาก
แม่นๆมันยากเฮ็ดตั้งแรกๆนี่สิลงทุนหลายเติบอยู่
อืม โอ้ยหลายเติบมาเลย
เว้ากันพี่น้องเอ้ยวิธีเฮ็ดมันปลูกมันเฮาบ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะ
เออ
บ้านนะเฮาก็มาเห่อปลูกปีนี้แหละ
ผ่านราคามันอยู่แล้วมึงเอ้ยกูยันนาการกูยันเบื่อมันไปเลย
<laughs>
เห็นมันกูจะฆ่ากูเลย
เราอย่าหัวอะไร ปะเจน
มันหักแนว มันหักแนวนั้นใดทางเฮาน่ะมันจะกดกันไว้เลยก็ว่ามันหลายเลย
ปลูกแล้วคือปลูกบักพริก
แม่น
เออ
เห็นบ่
เออเห็นบ่บักพี่
ไอ้มาปลูกบักพริกน่ะจนบ่ได้ขาย
กินอะไรกิน เผ็ดบ่
ห่วยเพิ่นให้เฮาปลูก
ฮะ
โอ้ยเอาโลดว่ะอืม
แหนมมาดู
เฮา คันว่าสิปลูกกินนะเฮาบ่ได้เมื่อยปานนั้นดอกว่าสองสามต้นก็พอแล้วว่ะ
อื ม
อืม
มันแม่นคมเฮาอีหลีไผสิไปดูหลอกขายน่ะถ้าเบิ่งโลดว่า
อืม
เออของเฮาเห็นมาแล้วว่ะ
รอคายบ่มันต้นนี่
บ่เลอันมักพีกพี่กายพี่ก่อนเด้
เอา
อันพากันมักพีกไอ้นั้นเพิ่นเว้าว่าแหละ
ดับแนวเบิ่งผีกันนะกันเลย
เออเฮาว่าจนว่าสิเบื่อมักพีก แม่นอหลีเพิ่นไปคุมแมวปลูกโอ้ยเฮาบ่เอานำแล้วว่ะ
อืม
ไปเด้อ
นี่เขาคือว่า
ฮะอีหยังอีล่ะ
เอามาซื้อ
ฮะ
มันไปเลยฮะ
หอดหนองหอดแย่
ห้าลงไป
เอาในมายามในของบ่มาเอา
กินได้ไหม
ของเขาตัวขายได้สุดเจ้ายังบ่จักมาซื้อของเจ้า
ป้าเธออันนี้ร้านสาวเพิ่นพี่เนี่ย
สบายดีสบายดีไหมลูกสบายดีพี่น้องสบายดี
สวัสดีปะลุงไหมไหม
สบายดีนะ
สวัสดีปะลุงไหมไหม
สบายดีป้าลุง
เพิ่นบ่เคยพี่น้องเอ้ย ป้าคือสิหูเนาะบ่ได้หายบ่
อืม
อืมบ่คืออาเนยอาเนยน่ะน้ำตาย่อยตลอด อาเนยน่ะ อืมจะมาหูไทยลอย
กินลูกกิน
จักโลละ
ฮะ
จักโลเลย
สิบสี่
โอ้ไอคิวฮะก็ได้สิบโล
บ่แม่นสิบสี่สิบห้าแล้วบ่
อืม เด็กๆก็มาลอยมากินเพอพี่น้องเอ้ย
ไปกินลูกละ
หลังจากมาแต่โรงเรียนก็พากันมากินเพอ
อืม
บ่ไปบุญในทีนบ่ลอย
บ่มีรถไปเนาะบ่มีรถพาไปนะลูก
แม่เครื่องนะน้ำท่วม
อืม
เปื้อนเปื้อเบิดหั่นว่ะเห็นแถวแบบเขาเจ้าเอาลงเพจน่ะ
บ้านนั้น วงดนตรีนะฮะว่า
แม่น
อิหยังผู้น้องอยู่
น้ำผู้น้องอยู่จักแม่นจังอีหยาแล้วเห็นเนาะ ฝนตก ปีนี้บ่คือปีปีก่อนดอกเนาะ
อืม
ต่างเก่าเพราะว่า ทางมันก็เปื้อเปื้อนคือฝนตกคือเมื่อวานนี่บ่ได้อึ้งบ่
อืม
ฮะ
แต่มันยังอื่นเลย
อ๋อไผเสบุญหินน่ะ
ไม่อยากไป
บ่ให้ไปนะ
เรียบร้อยกัน
อิ่มแล้ว อิ่มอยู่บ่
เลย
อันเนยเด้
กินอาหารแล้ว
กินน้ำแล้ว เอาเบิ่งซุเพิ่นยันซุเพิ่นว่าญาติกินถ้วยเป็นเดียวกันพี่น้องเอ้ย เห็นน่ะเอาเงินสิบพันกีบมากิน อืม ไผปรุงให้น้องอะน่ะบ่ได้ปรุงบ่
เอากินเลยค่ะ
อ๋อโตกระเพาะบ่ดีเด้
มันบ่ดีมันบ่
เลย
กิกิกระเพาะบ่ดี
มันนัวอยู่
แม่น
คนเบียร์เบียร์
เปิดขายคุมื้อบ่
อืม
โอ
ไม่เอายัง
้
บ่ขายจะสิไปหาหยังอาชีพ
แม่นแม่น
บ่รู้จักแนวสิหาข่อยนะหาขี้ที่ก็บ่เป็นผู้หมู่
ไม่เอายังอีกเอาเอายัง ไปเอา เอาเอาสิเอาสิ
อีแม่ได้ขึ้นพาขี้ตกอีกแล้วอีแม่กะ
ไปไปไป
หาขี้ตกอีกแล้ว
ยังยัง
ลาเอ้ยเอาน้ำมากัดกินแน่
มันเหลือกเอามา
เงินน้ำไปให้น้องกินอะไร
น้ำมากัดกินแน่
อย่าและน้องกินอิ่มแล้วบ่นั่นน่ะ
ยังเลยบอสอันนี้เอาตัวนี้บอกอ่ะ
อ่ะกินล่ะกิน
เอาลูกอ่ะกิน
อืม อิ่มแล้วกิกิ คือเขาโรงเรียนครึ่งมื้ออร่อย บ่
มีหยังเฮ็ดอยู่บ่สิเพื่อน
อืม เบิดบ่บาดนี่ป้าอาเนยเด้ ฮะ
อันนี้อันนี้บดแล้ว
อันนี้ก็เบิดแล้วอืม
อันนี้บดแล้ว
ปะเมื่อปะ
อันนี้บดแล้ว
เด็กหน่อยมากินเพอพี่น้องเอ้ย
ไม่อยากไป
อืม มาเผากันกินเพอ อาสิพาเด็กๆไปเบิ่งคนหน่อยตั้งแต่ฮามาตั้งแต่มื้อนั้นแหละไปย่างอีหลายย่าง สาวเนยบ่ได้ถือเกิบ โอ้ย ย่างไงไว้ไปเบิ่งคนหน่อยกันพี่น้องเอ้ย พี่พี่ทั้งพี่ ลูกสาวหอมนี่ อยู่เฮือนอยู่บ่ได้แล้ว อยู่เฮือนอยู่บ่ได้ เฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ย นอนเบิดบ่
นอนให้คือเดี๋ยวปอดขึ้นเต้งเต้งบ่ได้นอน
อ่ะคือปอดขึ้นเฮ้ย
นักแล้ว
มันปอดขึ้นอะไรเต็งยังบ่จักเลย
นักแล้ว มันแห่มันแห่แต่มันสีตาย
ว่าอะไรกัน
มันสเลดมันไงสเลด
โอ้ยเด็กน้อยมาแนวนั้นทุกคน
กูแหละตกใจผู้พ่อไปแล้วพาไปหาหมอพาไปหาหมอกูบอกกูบอกไปกู
มันนานมันนาน
อายุ
ตัวกระดึงลงหนึ่งกว่าอ้ายพี่น้องหั่นหนึ่งกว่า
ว่าพ่อมาถ่าย
อืม หอดเหตุหอดเหตุเจ้าวะ
มันหอนแห่หอนแห่อ่า
เออ
มันแบบมันก็ขายสเลด
เด้บิดคิงอะไรอย่างเงี้ยนะ
เจ๊ก็เลยต้มน้ำขี้แบให้กินนะครับวันเช้าเว้ย
ใครแน่บอกใครแน่ยุ
อืมก็ใช่ มันขึ้นมามันหนักมันแน่มันแน่เลย
เออมันได้พ้นกันแล้วนะ อืมอืม
แท้แม่อุ้มเลาะหน้าบ้าน
ก็คือให้นอนมอนสูงแท้
มันบ่สูงมันไปหันใจยากค่ะเด้
บ่
ไม่ได้สูงเลยนะเลยนั่น
เอ อ
แปดแปดอยู่นั่น
อ่าอ่า
ก็สิตุกให้ก็เหาะใต้แถบนี่นะ
ฮ้อนปกอากระปกขมอมมานานปกหัวมันน่ะ
โคลาทรงเกิดอยู่ ปกบ่ได้เฮ้ยปกละสามมาปกดังโลด
เนาะอืม
อุ้ยบ่ได้นี่เลยตัวนี้นะ
เสี่ยวแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ยจักแม่น้องอาเนยจักสิได้มื้อใด
จาก
สิได้มื้อใดอะไรกัน
ได้หุ่มแล้ว
ฮะ
เจ๊หุ่มแล้วบ่
ยัง
ท่านได้เงาบ่
เออ
เจ๊ว่ามันก็บุญหินแล้วหรอวะ
เออจึงใส่บนหินพอแหละอีร้อยกินข้าวก็ย่าน่ะนะ
โอ้ยจะตก จบ
ไปดิปะลุงไหมไหม อืมกินข้าว
ซื้อไข่ให้
เออ กล้วยลานมาเด้ เพิ่นกล้วยลานพี่น้อง มาฮอด ไปเอาอาเนยมาให้
แมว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 แม
แต่เพิ่งอะไรเพิ่นสิได้แม่ปุ๊กเหมือนกันเนาะว้าเต็กละห้าโมงมื้อเช้านี่อาเนยให้คิดว่าไปทางใด
ว
เพิ่นเอาไปปลูกมัน
แมวแมว
นาน
แมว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 หิวนมแล้วหิวนมแล้ว
ไปทางใดอะไรทางนั้นนะไปเบิ่งสร้างมันก่อน ไปเบิ่งสร้างกันสร้างตายกันพี่น้องเอ้ย สร้างตายสร้างพออาเนยนำ
ล้างเลี้ยงกระต่ายก็แล้วแม่
ปาโธ่ไผมาซ้อกบอยู่ในเฮือนเลยนี่ ปุ้ยเพิ่นเฮ็ดคักขนาดเลย เฮ็ดคักขนาดพี่น้องเอ้ย แล้วละครั้งหนึ่ง บ่อนนอนบ่าใต้เนาะอันนี้นะเพิ่นเฮ็ดเต็มเลย
หากันแล้วอันหนึ่ง
โอ้
เจ้าหน่อยจะสีเอาติดของกันเลย
อืม
เดี๋ยว มาดู
สิเหมือนๆเนาะขอโทษขออภัยไม่หลายเด้อพี่น้องเด้อ
ยังแหน่นอยู่เนาะ
แต่ไปเอาอีก ลองบาทหนึ่งลูกมัน
เนาะ
เอามาขีด
นะ
แล้วมันจะหมดยาก
เนาะ
แล้วจะลูกยาว
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องคำใหม่พี่น้องเอ้ย ติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นอะไรต่อไปกันเนาะพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้อง
น้ำมูกน้ำมากพี่น้องเลย
เอ๊ะนะวันน้ำว่าเอง
ญี่ปุ่น
<coughs>